สวัสดีท่านผู้ชมครับผมผมบริการ เอ พี Channel นะครับ ครับวันนี้มาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดครับผม ครับวันนี้มาอยู่เกม
ครับ
Minecraft เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมนะ วันนี้มาอยู่กับคุณต้นนะครับผมนะจากช่อง Whythichud นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ <laughs> ครับวันนี้มาอยู่เกมนั่นแหละ
<chuckles>
Minecraft นะฮะ ก็มารีโปรเจกต์ Minecraft ชีวิตรอดกันในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม อ่า วันนี้มาอยู่กับคุณต้นนะผม เพื่อนผมเนาะ ใช่ไหมต้น
ใช่ๆ
ไม่ใช่โอเคไป
ๆ ๆ โอเค ไป สวย
<laughs> โอเค เฮ้ยเดี๋ยวขำดังแล้วบูทไมค์คนดูแบบเฮ้ยพี่บูทไมค์ทำไม เออ พยายามขำให้น้อยๆแต่ก็พอขำก็ขำแหละ แต่ขำให้เบาๆ เออ เดี๋ยว บูทไมค์ขี้เกียจไปลดเสียงในคลิป ขี้เกียจตัด
ใช่ ๆ เฮ้ย ทำไมกูเห็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย
มันเป็นหมู่บ้านร้างปะถ้าที่จำได้
ไปดูดิ
ใช่ใช่ มันเป็นหมู่บ้านร้าง
เออไปดูดิ
มันมีใยแมงมุมอ่ะ มันมีใยแมงมุม ซึ่ง Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันอัปเดตมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ถึงจะเป็นเวอร์ชัน beta ก็เถอะ แต่มันก็ค่อนข้างเย่อะแหละที่อัปเดตมา
ใช แต่ถ้าใครอยากดูคลิปสอนสร้างนะครับผม
เออต้นเรา
ก็ไป สามารถไปดูได้ที่ช่องผมนะครับ
อ่า ช่องอะไรครับ ช่องอะไร ชื่อช่อง
อ่า Whythichud ครับผม
ครับผม เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่างคลิปของผมนะฮะ หรือไม่แปะดีเนาะ
ครับผม อ้อ โอ้โฮๆ
<laughs>
ๆ
เฮ้ยต้น เจอซอมบี้
ฮะ
สวัสดีครับ
บวก
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ซอมบี้ชาวบ้าน
ใช่ก็มันเป็นหมู่บ้านร้างเนาะ
มาดิ
เอาอะไรมาก
อา
เนี่ยต้นเอาฟางข้าวไปนี่ดีกว่า วันแรกเราจะทำอะไรดีต้น สร้างบ้านหรือจะทำอะไร
เรา ส สร้างบ้านในหมู่บ้านร้างไหมล่ะ?
เราไปสร้างข้างนอกไหม เรามีแบบทรัพยากรกัน ค่อยมาบูรณะ
ได้
โอเคไป <coughs> เราไปลงเหมืองก่อน อาหารเราก็พอไหม เอาอาหารจากหมู่บ้านเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัดไม้ ขออะไรก่อน
<laughs> โอเค ก็หลังจากที่พี่ไปหัดเล่นไอเนี่ย อะไรวะต้น ไอที่มันมีเป้าตรงกลางในเกม Minecraft อะ เออ โอ้ ติดใจแมงมุม
<chuckles>
ติดใจแมงมุม
ออกมาดิ
พี่อาจจะแบบเล่นติดติดขัดๆหน่อยนะ เพราะว่าพี่ยังเล่นเนี่ยเป้าตรงกลางอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็น แต่ก็พยายามจะเล่นแหละ เออ
อ๋อ ไอ้ที่เป็นเครื่องหมายบวกอะเหรอ?
อืม ไอที่มันมีตรงกลางสมัยบอก
ง่ายเล่นง่าย เล่นง่าย หัดแป๊บเดียวก็เป็นแล้ว
อ๋ออ๋อถอยหลังเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะ
Minecraft เวอร์ชัน beta
เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปตัดไม้ก่อนนะ
เล่นแล้ว โอเค โอเค แต่ไม้ เอ้ย ฟาร์มไม้รอเลย เดี๋ยวไปลงเหมือง เดี๋ยวฟาร์มอาหารให้ อาหารแป๊บเดียวแหละ <coughs> โอเค อื
อยาก อยากได้บ้านสไตล์ไหน
ม ฮะอย่าอย่าเพิ่ง
อยากได้บ้าน
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งสร้างบ้านไปลงเหมืองก่อนดิ
เออ ไม่ หมาย หมายถึงว่าอยากได้บ้านสไต สไตล์แบบไหน
<coughs> สไตล์ไม้ไปก่อนไม้ธรรมดาไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่มีงบเดี๋ยวแบบเราเล่นนานๆแล้วมีงบก่อนค่อยทำบ้านสวยๆโอเคเนาะเนาะ
อืม
โอเค
มึงอย่ามาทำลายต้นไม้ที่กูปลูกนะ
<coughs> โอเคจ้ะ <laughs> เออ
ไม่ต้อง มึงเป็นตลอด เฮ้ย มึงจะปลูกทำไมวะ เกะกะ ทุบไปแบบเรียบร้อย
<laughs> โลกสวย
เออ
โลกสวยด้วยมือเรานะฮะ
เฮ้ยม้า
ต้นมีโต๊ะคาปะ
มี ๆ ๆ ๆ
<coughs> อืมมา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 เอ้ยมาวางตรงนี้เลยตรงเหมือง ลงเหมืองกันเถอะทุกคน <coughs> อะไร <laughs> เนี่ยต้น texture ฐานเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด
เช็ด
นี่อ่ะวางโต๊ะครับ วางโต๊ะครับให้หน่อย เอาวางโต๊ะครับให้หน่อยโอเคขอบคุณครับอ่ะต้นอันนี้อิดอิดอาหารเอาไป <coughs> มาปังสี่ชิ้น
โยนมาเลย
กับอะไรเนี่ยเยอะแยะเลยมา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 อ่ะต้นอาหาร
โยนมา โยนมา
<coughs> อืมโยนละโยนละโยนละ อยู่ตรงโต๊ะครับ หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่อ่าอ่าโยนโยนโยน <laughs> โอเค ต้นขอหินหน่อยมีหินปะ
ขุดดิ เฮ้ย ฮัลโหล มึงจะมาแย่งกู
<laughs> ขุด
ไอ้เด็ก
โอ้ย
อี กูอยากด่ามึงเลยนะ กูรู้ว่ามึงไม่เซ็นเซอร์ไง กูเลยไม่ด่ามึง โอ๊ย
เร็วเร็ว โอเคขอบคุณครับ
ไอ้เด็กนิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ด
ไอ้
ี ไอ ต้นขอทานหน่อย
จะด่ามึงหน่อย
ต้นขอทานหน่อย ต้นขอทานหน่อยฮัลโหล
ขุดเอาสิ ขุดเอาสิ
<laughs> ขี้เกียจขุดอะ อย่าไปขุดเหล็กแล้วเออต้นไอแร่เกือบทุกอันมันเปลี่ยน texture หมดเลยนะ ใน Minecraft เนี่ยเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ดใช่ พูดเองเออเองนะฮะ มันก็ไปคุยกับผมอีกแล้วนะฮะไอ้ต้น
ใช่
เศร้า
<chuckles>
<laughs> ขำอีเวน <coughs> หวังว่าเราจะเจอแร่ดีๆนะตอนนี่ไงต้น
อืมไม่หรอก
texture เหล็กมาดูมาดูมาดู texture ใหม่อะเหล็ก
ไม่ ๆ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 
กินอาหารรอ
ไป ๆๆ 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 ๆ
อ่ะเร็ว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  อ่ะเร็ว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  แล้วฐานตรงนั้นก็ไม่ขุด
ไอ้เหี้ย อื้อฮือ
เหลือไว้เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ยตรงเนี้ย หรือว่าเราไม่เห็นวะ
นี่ครับ ครับของอยู่อะไร ฮัลโหล
<laughs> โอเค <coughs> กว่าจะได้เล่นกันต้นนะฮะ เสียเวลาอะไรต้น เปลี่ยนชื่อ
ใช่
<laughs> กว่าจะเปลี่ยนชื่อได้
เปลี่ยนชื่อใน Xbox เปลี่ยนชื่อใน Xbox ไม่เป็นครับ
ใช่ สุดท้ายก็ไปเข้าในออมเล็ตง่ายดี
ไม่ เข้าใน Xbox
<laughs> คุณไป
เฮ้ย เย็ด
<coughs> อืม อะไร
แร่ แร่เหล็กเราก็ต้องเอาไปเผาใช่ไหม?
ใช่ เผาเราจะได้เหล็กธรรมดา
เราก็จะได้เหล็กเป็นเหล็ก
คือชอบชอบไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แร่อันใหม่เพราะว่าเวลาใช้ที่ขุดฟอร์จูนอ่ะ มันจะได้เหล็กคูณสองด้วย ใช่ ปกติเหล็กมันใช้มันขุดคูณสองไม่ได้ แต่อันนี้มันขุดได้แล้ว เพราะว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ อู้เจ๋ง
ก็คือจะได้เหล็ก
แล้วต้น
สอง ก้อนในบล็อกเดียว
ตันแค่นี้แหละ เหมือง
ใช่ไหม
<laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
เราก็จะได้เหล็ก เหล็ก สอง ก้อนในบล็อกเดียวอะเหรอ
ไม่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 
เฮ้ย มันยิงกู
อุ้ย creeper อุ้ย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 ต้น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 เดิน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 ไม่มีไม่มีดาบอีทีดาบเร็ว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 
อึส อึส
บวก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 ต้นทนไว้ต้น
อุ๊ย
คาบดาบก่อนคาบดาบก่อนต้นต้นดาบอยู่ไหน
อุ๊ย กูอี กูจะตาย
ดาบอยู่ไหนอุ้ยมาแทงให้แทงให้มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
ดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย ขอ ขอแบบ Skeleton สาม ตัวล้อมเลยได้เปล่า?
<laughs> ตัวเดียวจะไม่รอดแล้ว <laughs> เอ่อต้นลงตรงไหนต่อ <coughs> เฮ้ยเออต้น
ว่า ว่า
เนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้ต้นมาตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำในเหมืองด้วยนะเวอร์ชันใหม่และเห็นแร่ใหม่ตรงนี้ไหมเห็นไหมตรงนี้ลองลองดำน้ำมาดูเห็นแร่ตรงนี้ไหมแร่ใหม่แร่ทองแดงอ๋อเจ๋ง
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายใจเย็นเดี๋ยวขุดให้ถามว่าแร่ทองแดงไปทำอะไรได้ก็ไปทำบล็อกทองแดงใช่แค่นี้แหละ
แต่ แต่ไม่ได้ถามนะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้า
<chuckles> อ๋อ ๆ ๆ อ๋อ รีวิว รีวิว รีวิวแบบ
เออรีวิวรีวิวคนดูบางคนยังไม่รู้ไงเออ
Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด
บางคนยังไม่รู้ไง
อ่าเผื่อน้อง ๆ คนไหนยังไม่รู้นะครับผม เข้าไปที่ Play Store ใช่ไหมป๋อ
อ่าแล้วก็ไปอัปเดตนะฮะ
อา มันจะมีคำว่าอะไรนะ อัปเดต Beta อะไรนี่แหละ
อืมเข้าร่วมเบต้าเออ
เออ เข้าร่วม Beta เราก็กดเข้าร่วม แล้วก็รอสักสามปีนะครับผม
อ่าครับผม สามปีเลยเหรอ
สาม ประมาณ สองสาม นาทีนะครับผมแล้วก็
ครับผมประมาณนั้นนะฮะ
อา
<laughs> ไหนต้นลองเผาเผาดิเผาแร่เหล็กไหนไหนแร่ texture ใหม่ให้คนดูเขาเห็นหน่อยเร็ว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 ตากล้องรีบตากล้องรีบ
เฮ้ย ๆ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
<laughs> วาง furnace ยี่ texture แร่เหล็กอันใหม่เป็นไงโคตรเจ๋ง
อืม เดี๋ยวเร็ว ๆ นี้เราจะมีซีรีส์อะไรนะป๋อ
ซีรีส์อะไร
ก็เอาชีวิตรอด
อืม
ในโลกของเพื่อนที่ชื่อว่า บู
นะฮะ
ก็น่าจะรู้ว่าโลกของอะไร
โลกของอะไร
เอ่อ สัตว์ชนิดหนึ่ง
<laughs> โลกโลกของอะไร ตัวเงินตัวทอง
อ้าว เออ
เออ <laughs> เฮ้ยต้นเนี่ย
เผื่อใครอยาก
แร่แร่ทองแดง โยนให้ละ
เยส มันคือมันฝรั่งเน่า
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เก๊ ของเก๊
เอ้ยเรา
เฮ้ยก็
เราทำงี้ดีกว่าต้น ทำวงเวียนดีกว่า <coughs> ลงไปข้างล่างเรื่อยๆอ่ะ อืม <coughs> ไหนๆเราก็แบบมันตันแล้วใช่ปะล่ะเออเราก็ทำ
คือใจคอมึงจะไม่สร้างบ้านเลยเหรอ?
ฮะ อะไรนะ สร้างบ้าน
ใจคอมึงจะไม่ เออ
อะไรนะ
ใจคอมึงจะไม่สร้างบ้านหน่อยเหรอ?
ก็ ก็ฟาร์มของก่อน
เออ ไป มึงขุดไปเดี๋ยวกูยืนดู
<laughs> โอเคต้นเราอาจจะเจอแร่ใหม่ๆก็ได้
พยุง
ใครจะไปรู้ <coughs> เฮ้ยต้นขึ้นไปทำ pickaxe ให้หน่อย pickaxe จะพังแล้ว
อา เอาไป
ขอบคุณครับ
ไม่อะ
อืม เราต้นคิดว่าการเอาชีวิตรอดครั้งนี้เราจะไปไกลได้ถึงไหนครับ
สร้างบ้านเสร็จก็ปิด ปิดจ็อบ
<laughs> พี่จอมเลย ไม่ได้ฆ่า ไม่ฆ่า Ender Dragon เหรอ
เออ ไม่อะ เสียเวลา
<laughs> เสียเวลาไปสั้น
ไม่เราก็จะพาแบบคนดูไปดู เออ โลกแบบ โลก เขาเรียกโลกอะไร
อืม
นรกอะ
อะไร นรก
ไปดูนรกใหม่ไง มัน มันใหม่ไหมนรกอะ?
ไม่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 เหมือนเดิม มันอัปเดตแค่โลกปกติเรา
อ้าว จริงเปล่า?
จริงสิเฮ้ยนี่ไง texture ฐานใหม่ต้น ขุดฐานเลย
เออ
โอ้ชอบจริง texture แร่ใหม่ๆเนี่ยชอบชอบ
เราจะพาทุกคนไปดูแพะ
เออ เดี๋ยวมีแพะด้วยเวอร์ชันนี้ เออ ต้องพาไปดูแพะ แล้วก็ตัว อ่า อะไรวะ ไอที่มันอยู่บนหัวไอ้ต้นใน intro <laughs> มันชื่ออะไรวะลืม
อ๋อไอ้ Salamander Salamander
เออ ซาลาเมนเดอร์ <laughs> คือซาลาเมนเดอร์เราสามารถเลี้ยงได้ ถามว่าเลี้ยงไปทำไม
ไอ้เหี้ย
เอาไปสู้กับพวกไอ้นี่ guardian ในปราสาทใต้น้ำ แล้วจะโดดตัดหน้าเพื่อ
มัน เออว่ะ มันกัดแรงไหม?
มัน มันเป็น gravel อะไรนะ
ไอ้ Salamander อะ
ทำไม อุ๊ย
มัน
พัง ต้นขอโทษ เอ้ย เปียก โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ <laughs> อะไรนะต้น
ไอ้ Salamander มันกัดแรงไหมวะ?
มันไม่แรงนะ แต่ว่ามันเชิงว่ามันเป็นอมตะ เพราะว่าตอนมันตายอ่ะ มันจะแกล้ง มันจะแกล้งตายเว้ย และตอน ตอนที่มันแกล้งตายอยู่อ่ะ มันจะฮิวตัวเอง พอเลือดมันเต็มมันก็กลับฟื้นคืนชีพ แล้วก็มาสู้ สู้กับ guardian ต่อ อือฮึ damage ก็ไม่มั่นใจอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป search ดู <laughs> ค่อยมา search แล้วมาบอกคนดูนะฮะ คนดูคน คนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์นะฮะ คอมเมนต์ ใช่ไหมต้น
ใช่ ๆ ๆ
ใช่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 
แต่ถ้าอยากดูแบบแนวสร้างบ้านเอาชีวิตรอดง่าย
ดูซึมๆแล้วเราอะ
ๆ ก็ไปดูได้ช่อง Please นะครับ <chuckles>
ช่อง please
ก็เขาเรียกขายอะไร ขายตรง ขายตรง
เออขายตรง เขาไม่ได้จ้างนะฮะ
ไม่ได้จ่ายนะครับ
ไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ่าย
ไม่เจอแบบแร่เหล็กอะไรเหรอ เจอแต่ถ่านฮัลโหล
ไม่เจอกันนานคิดถึง
อ่าฮะ
เออ
คือไม่เจอ ไม่คิดจะเจอแร่อย่างอื่นเลยเหรอ
มีอะไรเหรอ?
ถามจริง ฮัลโหล
ไม่รู้สิ
ต้นหวังว่าเราจะได้เจอแร่ใหม่ๆบ้างนะ
ขอให้มึงเจอ Creeper ระเบิดตาย
อย่างเช่น <laughs> เฮ้ยอย่าพูดดิ มันเป็นลาง หวังว่าจะไม่เจอลาวาหย่อนมาใส่ฮาเหมือนกันนะเจอลาวา <laughs> แบบลาวาย้อยลงมา ฮาเหมือนกัน
ไอ้แม่ย้อย
<laughs>
แล้วทำไมไม่มี เราไม่เอาเหล็กลงมาวะ?
เอ้ยไม่เป็นไรค่อยขึ้นไปกันนะ เฮ้ย ต้น มาดูนี่ดูนี่ นี่นี่นี่แร่หินใหม่ เอาอยู่ไหนละ
กูขุด ถ่านอยู่
อุ้ยขุดยังยากเลย แร่หินอันใหม่
ไหนวะไม่ให้กูดู
เนี่ยต้นแร่หินอันใหม่
กู
เนี่ยต้นลงลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเห็น ฉันกำลังขุดอยู่นะ มันเป็นแร่หินอันใหม่ โคตรเท่ ชื่อว่าอะไรวะ Cobblestone Deep
ไอ้อัน
Deepelate
นี้ เหรอ?
อืม Cobblestone Deepelate
ขุด
อ่านถูกอ่านผิดช่างมัน
เฮ้ย ขุดได้ เราไปทำเป็น
อุ้ยอุ้ยต้น
พื้นบ้านได้นะเนี่ย งั้นกูเอาไปทำเป็นพื้นบ้านนะ
ต้น
มึงอย่าบอกมึง เอ่อ ไอ้ป๋อ เฮ้ย เหี้ย กูตกลาวา
เอาต้น
ไม่ ๆ ๆ ไม่ตก ไม่ตก เฮ้ย เปิดมาแป๊บเดียวมึงก็ตายเหรอ? มึง อา ล ลงมาทีเดียว ไม่ต้องลงก็ได้ ไปหาตัดไม้ข้างบนก็ได้ เดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
มัน เฮ้ยข้างบนมันมืดอยู่อ่ะเอ้ยมันจะเช้าแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวกูขุดอันนี้ไปทำเป็นพื้นบ้านก่อน
เฮ้ยต้นจะเช้าแล้วขึ้นมาได้ <laughs> อะไรวะ แล้วแบบอาหารนะโอ้โหเสียดาย อาหารโคตรเยอะ จบแล้วต้นเลยอนาคิน เป็นอนาคินไม่ได้ <laughs> ค่าเกียรติอาจารย์
ดีนะไม่มีเหล็กอะ
หืมเออไม่มีเหล็ก
เออ ถ้าเหล็ก
มีแค่
แล้วทองแดงอยู่กับใครวะ?
เหล็กอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ทองแดงอยู่กู
อืม
อืม ดีแล้ว
ทองแดงมันหาง่ายอยู่ มันไม่ได้หายากขนาดนั้นมาต้นสร้างบ้าน <laughs> โอเค เชื่อ เชื่อเองแล้วว่าต้องต้องสร้างบ้าน ขอโทษต้นที่ไม่เชื่อ
นี่แหละครับ สมพรปากนะครับท่านผู้ชม
ก็มันไม่รู้มันจะย้อยมาแบบอย่างนั้นนะเออ เอ้ยไม่ใช่สิมันจะโผล่แบบต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวกูจะไปดูในคลิปว่ามึงตกยังไง
คือคือเข้าใจว่าต้นมันเพลินอ่ะมันขุดเพลินนะแล้วก็เดินแบบเดินลงเรื่อยๆมันเพลินอ่ะเออพอเพลินเสร็จปุ๊บ <laughs> ลาวาไม่เห็นมันมันเห็นแหละแต่มันก็แบบเดินไปอ่ะ <laughs> หาเลยทีเดียว <laughs> โอ้อนาจัด ไอ้ตอนตอนลงลาวาไอ้ต้นมีการถามนะไอ้เดี๋ยวเอาเอานี้ไปทำเป็นพื้นบ้านนะ <laughs> พอมาเห็นอีกทีอ้าว <laughs> เป็นศพไปแล้ว
ตายเสียแล้ว
อ่ะต้นย้ายของย้ายของขึ้นข้างบนเลยเช้าละ หาเวลาทีนี้ <laughs> โอ้โอเคป่ะ let's go
แล้วเราจะไปทำบ้านสไตล์ อ่าบ้านๆเออ
สไตล์ เดนโมนะฮะ
<chuckles> ทำบ้านสไตล์บ้าน ๆ
โอเคอ่ะต้นเอาทรัพยากรไปทำบ้านแถวนี้ก็ได้แถวนี้แถวนี้ทำแถวนี้ก็ได้
กูทำ โอเค ๆ ๆ
อ่ะต้นเอาของไป เดี๋ยวไปแทบอาหารจาก เอ บี ซี แป๊บหนึ่งมีดาบไหมต้นขอดาบไหม
ฝ ฝากตัดไม้
ขอดาบไหม
อาเอาตัดไม้
โอเคเอ็ม
ตัดไม้ให้ด้วยได้ไหม?
เอาขวานมาเอเอ็งจะทำอะไรอ๋อทำบ้านโอเค
ก็ ตัดไม้ไง ตัดไม้มาไว้
ฮะ อ๋ออ๋อแยกแยกกันตัดไม้ใช่ไหม
ตัดไม้มาให้กูอะ
เอาแล้วเองไม่ตัดอ่ะอ๋ออีกสามบ้านโทษทีลืม
เออ ต่อยสักที <chuckles>
<laughs> อย่าต่อยผมเลยพี่ตกลาวาก็พอแล้ว <laughs> มันไม่มีอาหารเลยอ่ะงั้นฆ่าฆ่าวัวอะไรแถวนี้กัน ตาย ตาย <laughs> อุ้ยแมวน่ารักเอาตีไม่โดนโอเคตายบางทีฆ่าฆ่าพวกสัตว์ก็บาปนะฮะใช่ไหมต้นโอเคไม่ตอบ
มันคือความสุข
<laughs> มันคือความสุข <laughs> เดี๋ยว
<chuckles> โคตรเหี้ย
เดี๋ยวกรรมตามจิตติดจรวดไอ้ยกรรมติดจรวดเออ
แกรรมตามจิตตลวด
<laughs> ลงลาวา ลงลาวา
<chuckles>
<laughs> ไปคุยกับรากมะม่วง
<chuckles> คุณก็เลิกม่วงเสีย
<laughs> อุ้ยได้ของมาเยอะมากเลยโอเคเตียงครบ <coughs> แต่ไม้แป๊บแต่ไม้ให้น้องต้นนะฮะ
อา ถามความรู้สึกหน่อยครับ
เฮ้ย
ตอนตกเป็นยังไงครับ?
<laughs> เออได้ยินเสียงร้องไหมล่ะ <laughs> ได้ยินเสียงร้องก็น่าจะรู้นะว่ามันจะรู้สึกยังไง
มึงก็ เออ
เอาไม้เอาไม้ค่ะเอาเอา
มึงเอาไปเป็นไฮมึงเอาไปเป็นไฮไลต์คลิปแรกเลย
<laughs> เอาไม้โอ๊กธรรมดาด้วยปะหรือเอาไม้ขาวด้วย
ไม้โอ๊กธรรมดาก่อน
โอเคเอาไอ้แร่เอ้ยไอ้หินอันใหม่อะเป็นพื้นบ้านก็ได้ดูสวยมันก็สวยเหมือนกันนะเอ้ยต้นลองคราฟดิเผื่อมันเอาสี่อันมารวมเป็นแบบอะไรก็ได้สวยๆมันได้ปะดูดิ
ครับ
มันได้ไหม
ได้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 
ได้เลย
เป็นหินอันนั้นอ่ะ
หินอะไร หินมันสวยปะหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยไปขุดก็แต่ก็ว่าปกติก็สวยแล้วนะ
โอเค โอเค งั้นปกติก็ได้ ไม่เป็นไร โอเค ตัดไปเยอะๆนะ
แล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ก็ได้
ตัดไป <coughs> อี พี นี้ไม่มีอะไร เห็นคนลงลาวาแล้วก็มาตัดไม้
เอ๊ะเอาเป็นไฮไลท์คลิปแรกดิ
<laughs> ไฮไลท์ ก็ได้นะ ไฮไลท์
อืม
แต่ว่าขี้เกียจตัดอะ
จบแล้ว
ไม่ใส่ intro ก็พอแล้ว เออ intro ก็อุตส่าห์แบบนั่งไม่มีอะไรทำก็ทำไป intro แบบ อืม คลาสสิก คลาสสิก original easy normal <sighs> เสียดายอ่ะ เสียดายขนมปัง ดีนะแบ่งขนมปังให้เองครึ่งหนึ่ง แต่ก็เสียดายอะ ขุดหินตั้งเยอะ หายไปหมดเลย
ก็มึงไป <chuckles>
<laughs> ก็มันเพลินน่ะ ดิซี่จะเพลิน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะให้บูมาด่ามึง
<laughs> อีซี่จะเพลินน่ะ มันเพลินนะ <laughs>
เออ
ตัดไม้ไป ตัดไป คุณต้นคุณจะสร้างบ้านแนวไหนครับ คุณต้น
อ่าแนวเรียบง่ายครับ
เรียบง่าย
ใช่เดี๋ยวบ้านหลังนี้จะไปอยู่ในอ่าคลิปเราด้วยอืม
ไหน นี่ เฮ้ย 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 สวย
เท่เท่นะ
เออ
หมายถึง skin กูอะเท่นะ
เท่ๆ <laughs> เอาแล้วไม่เอาสูงกว่านี้
<chuckles>
มันเตี้ยเกิน
แป๊บนึงดิ
มันเตี้ยเกินต้น
เออครับพี่
มามามาเดี๋ยว
ลองผิดลองถูกไปดิ
เดี๋ยวเราออกแบบให้
มึงเอาไม้มา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำเสาบ้านก่อน
เอาไม้มา
ทำเสาบ้านก่อน เออ
มึงเอาไม้มาดิ
ใจเย็น ทำเสาก่อน หนึ่ง สอง
<chuckles>
สาม สี่ ทำกี่ชั้น ชั้นเดียวอ่ะ ชั้นเดียวไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร
ไม้ให้กู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โยนไป ปึ๊บ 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 โอเคแล้วก็เตียง
มึงตัดเยอะจังวะ
เตียงวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน กดเซฟ โอเค อ่า ต้นมีถ่านไหม ขอถ่านหน่อย
ไม่
ถ่านหน่อย ฮัลโหล
ไม่มี
เอ้า
ไม่มี
แล้วไปไหน เอา เอาถ่าน ถ่านที่โยนไว้ให้ ไปไหน
โยนเตาเผา
แล้วบอกไม่มี ไอเวน <laughs> ไอลีนี่ ได้เวลาทำแคมป์ไฟนะฮะ โอเค สวย <laughs> เปิดมาก็แห้งเลย
ไม่ เปิดมาก็ง่าวเลย
<laughs> ง่าว ชอบปะคำนี้ ง่าว โอเคปิ้งหมูไป
ไอ้เนี่ย ไปยังได้ลืมไป
อย่างชอบเลยคำว่าง่าวเนี่ย เฮ้ย ต้นทำสวยอยู่นะเนี่ย หมายถึงเราอะทำสวย ไม่ใช่หมายถึงเอง <laughs> เฮ้ยบัว เราจะปลดทุกข์ให้นายเอง ปลดทุกข์
อำมหิต
วัวจมน้ำ ปลดทุกข์
มึงไม่ใช่คน
<laughs> เฮ้ยเราต้องฟาร์มอาหารก่อนไง ถามว่าทำไม ทำไมไม่มีอาหาร <laughs> อาหารมันโดนย่างหมดแล้ว
มึงฆ่า มึงฆ่าเสร็จมึงอย่าลืมแผ่เมตตาด้วยนะ
สเพสตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
เอ้ยเนี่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 ย
แทม แทม แทม
เออต้นเผาแร่นี่ดิ
<chuckles>
แร่ อ่า ทองแดง เอาแร่ทองแดงมา เดี๋ยวเผาให้
เอา เอาไป
มามา อันนี้ อันนี้เอาขวานไป อ่ะ เผื่อจะใช้ ขวานอยู่หน้าบ้านนะ โอเค ไปขุดหินเพิ่ม <laughs> หินหาย ถามว่าหินหายไปไหน น่าจะรู้ <laughs> อากติมากเลย เกือบกำหมัดอะ
<chuckles>
<laughs> กำหมัดเลยอะแบบ
ปาบอก
หลงไปได้ไงวะ
ปาบอกว่า จะมีลาวาหล่นใส่หัวกูไหมนะ
<laughs> เอ้ยมัน มันไม่มีลงนะ มีแต่เราอะลงไปหา <laughs> มีแต่เราอะลงไปหา
ก็แตกสมองปอ ปอ ปอ ปอขุดทรายมาด้วยนะ
โอเค ไม่ได้มี ไม่มีพวกดิ มาขุดหินทำไอเนี้ย เฟอร์แนนซ์ มาทำเตาเผาอะ
เออ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเอามาก็ได้
โอเค โอเค <sighs> บางทีก็แบบเศร้านะแบบ อืม นั่นแหละ <laughs> อืม เออต้นเดี๋ยว อี พี หน้าเราทำบ้านต่อให้มันแบบเสร็จไปเลยเนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยว อี พี สามค่อยไปสำรวจแล้วกัน คนดูอาจจะแบบเออ เบื่อๆไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามันแบบนั่นแหละ เราต้องทำแบบที่อยู่อาศัยให้มันแบบดีก่อน ค่อยไปเปิดแมปนะฮะ เราจะไปเจอแพะกันนะฮะ เออต้นแพะเวอร์ชันใหม่มันควิดเราได้นะ <laughs> ระวังด้วย
กลัวหรอก อยากโดนขวิดว่ะ
ไม่
<chuckles>
คือมันเป็นแพะภูเขาอะเข้าใจปะเออ พอเป็นภูเขาเสร็จมัน
อ๋อ
มันขวิดเราลงเขาอะ <laughs> มันน่ากลัวตรงนี้แหละ บางทีมันขวิด มันขวิดแล้วแบบเราตกมาจากที่สูงๆอะ เอื้อ ตาย <laughs> โอเค ผมก็ไปฟาร์มหินมานะฮะ ต้นขอไม้ทำหีบนะ
เอาไป
เฮ้ย ต้นต้นมีอะไรให้ดู
อา
นี่
มันคืออะไรอะ
มันคือที่ล่อฟ้า อือฮึ เอาไว้บนบ้านดิ <laughs> ฟ้าผ่าลง <laughs> หาเด็ก
<chuckles> ตูม ไฟไหม้
มันสามารถทำนี่เป็นบล็อก เป็นบล็อกไอ้นี้ได้ บล็อกอะไรวะ บล็อกทองแดง อืม พอบล็อกทองแดง บล็อกทองแดงมันสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะต้น ขึ้นสนิม
<chuckles> เอาไว้ เอาไว้ในบ้านแล้วก็ฟ้าผ่า
อืม เออ มา มาทำฟาร์มไอ้นี่ก็ได้เนี่ย ทำฟาร์มอะไรวะ ฟาร์ม creeper charge แบบให้เอาไอ้เนี่ยปักไว้กลางไอ้เนี่ยที่เราแบบทำฟาร์ม monster เออก็ได้นะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คอมเมนต์ทีคนดู คนดูคอมเมนต์หน่อยครับ ทำได้หรือเปล่า
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย
<laughs> ต้นมาดู ต้น เงาไม่เงาก็ดูอะต้น
อะไร <chuckles> มันง่าวอะ
เงา ไม่ตัน มันยังไม่ค่อยถนัดอะ ไอ้ ไอ้ที่มันมีรูปบวกตรงกลางเนี่ย เออ
อ๋อ ยัง ยังไม่ชิน ยังไม่ชิน
เออยังไม่ชิน ยังไม่ชิน เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็ชินแหละ โอเค ต้นก็สร้างบ้านไปเนาะ ผมก็ฟาร์มอาหารไป โอเคครับผมนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ก็แค่เห็นคนลงลาวา <laughs> แล้วก็ของหาย
คนกลวง
นะครับผมนะ โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมนะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณต้นจากช่อง Whythichud นะฮะ เล่น Minecraft อีกนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องไอต้นด้วยเนาะ
ครับผม
เป็นช่องสอนสร้างนะครับผมนะ ซะส่วนใหญ่เนาะ
ครับผมนะ
นะครับผมนะ โอเคผม เจอกันคลิปต่อไป แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ เย้ฮู้ ทักทายเขาดูหน่อยต้น ฝากอะไรไหม
ฝากช่องครับ
<laughs> โอเค เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ เย้
<chuckles>